สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับช่องแอนเซียพีเกครับวันนี้มาเล่นเกม Ranger ครับอยู่เกม Ranger ครับ โอเค จะ ว้าวเราเชิญเหรอหอคอยอนันต์ ไอชู ดำปืดเลย ซื้อคนมากันครับ
ม่วนบ่ พี่
มัน
คนนี้คนนี้เลย นี่ยังไง ไอ้ดีใจ
อันนี้มันอ้าเกิด
เรียกแกะตัวน้อย
เลย
เรียกแกะ
เออเด็ก มึงกันว่าตัวเลือด
มันกล้ากินเลย มันบ่
วันนี้
ว้าว สุดยอดเฮ้ยรับรับ จะขอจับน้ำได้บ่ มิตรภาพว้าว
ไอ้ไร ของขวัญอีกอันหนึ่งว้า เบิ่งอีก ไม่มีของขวัญ มิตรภาพอะไร
ไปอังกฤษมีสองอันว้ามีสองวัน ว้าพิเศษไอ้เรื่องพิเศษ
ไม่มีอะไรใหม่อ่ะ
ว้า นี่
ของขวัญเปลี่ยน เพื่อน เพื่อนสองเพื่อนเวเตอร์ เพื่อน รอแป๊บนะครับ ไม่แป๊บรอนานเลย สู่ปีลายเจอตัวของเราหาเพื่อน ก็ตัวขึ้นสูงอยู่ มีเพื่อนว่าแบบนี้ เดี๋ยวเชิญไหม ไม่มีเพื่อนที่จะเชิญ ไม่มีเพื่อนจักคนหอคอยอะไร
โอ้ยอีหยังอ่ะกินเลขอ่ะ
เนี่ย กินเลขยูเพีย การต่อสู้บ่ทันจบแบบไหม
ลูก
เรื่องผลตีนเดียว
เป็นแบบใหม่เลยเหรอ กดเกมก็ว่าได้ไป
เดี๋ยว
นี่มันเกี่ยวอย่างกับตัวเลข
แม่นได้หมื่นเดียว
อันนี้สีแดง โอ้โหได้
เฮ้ย
แฟนนี้เขาไม่ค่อยดี แต่ว่าเนี่ย ก็แม่ง
เขาก็ให้
เป็นยัง
โอ้ยแมงวันตอม
ให้ว่าดีบ่ งูหาย จะได้แค่งูสิบ อืม มีคนที่เยอะเท่าไหร่ ก็ว่าได้เป็น นะเกิดผล
ยอด อ๋ออันใหม่นี่สุดยอดเลยครับ สุดยอดเลย โอ้ยห้านาทีแล้ว ไม่ ไม่มีด่านบอสเลย เออด่านบอสดีสุด หอคอยอนันต์ ไม่เคยจะเพิ่มขึ้นเลย
ไม่ได้เลย
ลองใช้ไอเทมดูนะครับ
ไม่ใช่แค่นี้ ไม่จะได้อะ ไม่กล้า
โอ้ย
หนึ่งวันที่ ตัวถูกใจ เยอะ ไม่ใช่แค่
เออยากขึ้น โอ้ย แรมเพิ่มอะไรวะ ขอบคุณที่ช่วยเหลือทาง ก็ดีอยู่
อากาศมันมีแห่งเดียว
ดีนะเนี่ยดี
ถูกมาก
ดีมากเลยนะ โอ้เพื่อนมาไปช่วยเลย
เออ
แบบ วันนี้ก็ จบ ไปแค่นี้นะครับ มันก็ไม่มีอะไรใหม่มาหรอกครับ ดูสีหลักนะ
ลูก
มันก็ไม่มีอะไรใหม่มาแล้วอ่ะ
ยินบ่เสื้อขอบริเวณนะ
มันไม่ควร ไม่มีอะไรใหม่มาเลย
ลิน
เพื่อนก็ไม่มีสักคน
เริ่มพีวีพีเนี่ย ไอ้จับยังจับยัง
เอามาจาก
ไม่ตก
หอคอยอนันต์
เพื่อนสั้นคณะที่จับไอ้บุญนั่นเนี่ย
โอ้โห
ลินดู
ไม่หาวันนี้มูจักคนเลยไอ้
เรื่องดีก็โตชิบิเรื่องนะโอ เชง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 
ไม่มีอะไร มาแค่นี้